ไปขายของกันดีกว่า
มา เก๋งใหญ่ผ่อนไม่เกิน 4,500 กับคันนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เราอยู่กับเก๋งใหญ่สุดยอดซีดานจากค่าย toyota ครับผม บอกเลยว่าคันนี้นะเป็นรถที่เหมาะกับสายไหนจ้าหวานๆ
เป็น อะไรนะ
ผู้บริหารนะจ๊ะเจ้าของกิจการหรือว่าสาย
ใช่แล้วค่ะ
luxury สายแฟชั่นแบบฉันชอบนั่งแบบ
ใช่แล้วจ้ะ
หรูๆ สบายๆสไตล์คุณหนู
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับใครมีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะผ่อนดีผ่อนตรงนะจ๊ะคันนี้นะคะผ่อนไม่เกิน 4,500 แน่นอนจ้าเฟี้ยวคันนี้มีอะไรบ้างจ้าด้านข้าง
ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าด้านหน้าคือโฉบเฉี่ยวมากสไตล์เขาอยู่แล้ว
ค่ะ
และนี่ครับแม็กอลอยจาก
ใช่ค่ะ
toyota แท้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะยางนะคะเป็นยางมิชลิน XCD2 เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
จะไปบรรทุกอะไร มันเป็นยางมิชลิน อันนั้นมันไว้บรรทุก
อ่ะเขาเช็คสติตัวเองเฉยๆไปจ้า
อ๋อ กระจกมองข้างนะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีคิ้วหวานแล้วก็คิ้วรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคันนี้วางกับเนเน่ติดฟิล์มใหม่ให้แล้วรอบคันเด้อ
เออ
คันนี้นะคะด้านหลังเป็นไงคะกว้างไหมอู้
กว้างมาก
ใช่ค่ะกว้างมากๆเลยนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันเลยจ้า ไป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 
บอกเลยว่าด้านหลังเป็นอะไรที่ภูมิใจนำเสนอมากฮะสำหรับท่านผู้บริหารที่นั่งนะ
ใช่ค่ะ
เพราะด้านหลังนะ
ใช่จ้า
มีม่านกันแดดมาให้ และที่สำคัญด้านข้างตรงนี้นะทุกคนนะ มีม่านกันแดดให้เหมือนกัน และตรงนั้นครับเปิดให้หน่อยไล่ไม้แข็งสร้าง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่ เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ
โชว์หน่อยบังแดดได้จริงหรือเปล่านี่เลย มันจะมีช่องเห็นป้าทุกคนนี่แดดไปเลย นี่จ้า ใช้แบบนี้ ส่วนด้านหน้าฮะน้องหวานมีอะไรโชว์จัดสักหนึ่งดอก
ฮะด้านหน้านะคะพวงมาลัยของเขานะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะฟังก์ชันครบจริงๆนะคะคันนี้เนาะบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มจริงๆนะคะอย่าลืมนะคะคันนี้นะคะผ่อนเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นจ้าดูเบาะของเขานะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเลยจ้านี่นั่งสบายปรับเบาะกันสบายเลยนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องห้องผู้โดยสารกันเลยว่ามีอหย่างกันบ้างเด้อพี่น้องเอ้ย
เปิดไม่ได้อ่ะ นิ้วสั่นอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะ
ออกไป
นี่ไง
บอกแล้วอย่ากินเยอะ นี่นะคะด้านหน้าห้องเครื่องของเขานะคะบอกเลยว่าคานหน้าของเขาไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวกันเลยทีเดียวเด้อ
มันต้องดันอย่างเงี้ย รอยไม้จากโรงงานนะคะ ยังอยู่นี่ ตัวนี้มี ABS มาให้ด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าโช้คเหรอ
โชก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 
โช้คโช้คโช้คใช่ค่ะ อ่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนไม่เกิน 4,500 เท่านั้นนะจ๊ะ
ผ่อนไม่เกิน 4,500 นะจ๊ะ และมีคันเดียวเท่านั้นนะ ใครอยากได้ต้องรีบจองเลยนะจ๊ะโทรหาหวานได้เลยที่เบอร์
ใช่ค่ะ 097-4236556 จ้า
โทรหาเนเน่ได้เลยจ้ะที่เบอร์ 092-651-5436 นะคะใครอยากได้คันนี้รีบแคป
ค่ะ รีบจะ
รีบจอง แล้วเดี๋ยวก็จะได้เป็นเจ้าของสุดยอดซีดานนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ใครที่อยากเห็นหวานกับเนเน่มาให้โปรเด็ดๆแบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า